แค่มีกันและกันมีวันที่ดีขึ้นมาแค่มีเธอมองตาเวลาที่ต้องการใครเหนื่อยแค่ไหน ก็รู้สึกดี แค่มีกำลังใจในวันที่ไม่มีใครจึงเจออะไรมีเธอก็ไม่เคยกลัวต่อให้มือสลัวก็เดินไปด้วยกัน แต่เธอก็จากฉัน มันไม่เข้าใจว่าทำไมต้องลงเอยแบบนี้ ทำใจไม่ทันจะไปจากฉันไปในวันนี้ มันทรมานจะไม่มีผู้ใดให้บอกรักมันในวันวาน เมื่อไม่มีเธอแล้วแต่ละวันเหงาเกินไป เมื่อไม่มีเธอมันเหมือนจะตาย ฉันต้องการเธอได้ยินไหม เธอ อยู่ที่ไหนทิ้งฉันไป ช่วยกลับมาเป็นคนที่รักฉันไหม จะอยู่ยังไง ถ้าวันนี้ฉันไม่มีเธอ มันเจ็บเหลือเกิน มันปวดเหลือเกิน กลับมาได้ไหมเธอ I can breathe, I can breathe, yeah. เมื่อไม่มีเธอแล้วแต่ละวันมันเหงาเกินไป เมื่อไม่มีเธอมันเหมือนจะตาย ฉันต้องการเธอ ได้ยินไหม จะอยู่ยังไง ถ้าวันนี้ฉันไม่มี เธอ ไม่มี ไม่มีเธอ Yeah I can breathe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  yeah
หมายเลขแปดนะครับแกงส้มกับ I Can't Breathe มาแบบครบเครื่องมากนะครับวันนี้นะครับ พี่เพชรครับ
แกงส้มครับ ณ ตอนนี้นะครับ เอ่อผมเอ่อพี่พูดได้ว่าแกงส้มวันนี้เป็นคนที่มี performance การร้องดีที่สุด
ครับผม
อย่าชะล่าใจนะ ณ ตอนนี้เท่านั้น <laughs> เอ่อคืออย่างนี้เอ่อโดยส่วนตัวพี่เนี่ยพี่เป็นคนชอบเพลงที่มี movement มากกว่าหนึ่ง movement ในหนึ่งเพลงนะครับ ตัวอย่างเช่นเพลงนี้เนี่ยมันจะมีเดี๋ยวช้าเดี๋ยวเร็ว มันจะมีท่อนหลายท่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถสร้างอารมณ์ที่แตกต่าง นะ ไม่ว่าในการฟังหรือในการแสดงนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยคือแกงส้มเนี่ยเป็นคนที่ที่จับอารมณ์ของแต่ละ แต่ละช่วงแล้วถ่ายทอดออกมานะครับ ให้คนดูมีความสุข รวมทั้งป้าแก่ๆที่นั่งข้างพี่ โชคดีว่าพี่ใส่หูฟัง ไม่งั้นหูพี่ดับ นะเออคือสนุกมากจนจนมีความรู้สึกว่า week week นี้เนี่ยนะเออเพชรมาตายแล้วว่าไม่ด่าใครเลย เออ แต่ว่า ก็นั่นแหละ ถ้ามันดีทั้งหมด พี่ก็ต้องชม พี่บอกแล้วว่าคนอย่างพี่ไม่ดี พี่อัดยับ ถ้าดี พี่ให้เต็มๆ
ขอบคุณครับ
พี่มาจ๋า
คุณทำให้ดิฉันประทับใจมากๆเลยทีเดียวในการแสดงครั้งนี้ เออในแต่ละช่วงที่เป็นการแสดงของคุณเนี่ย ไม่ว่าจะช้า ไม่ว่าจะเร็วทุกช่วงเนี่ยมันเหมือนกับแบบ มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกับการแสดงของคุณมันทำให้เราจับตามองตลอดเวลาแล้วมันได้ใจไปทุกช่วงประทับใจไปทุกช่วงเลยทีเดียว คุณรู้ไหมว่า ถ้าสมมุติว่าคุณไม่ได้ไปเป็นคนสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นเดอะสตาร์ฉันคงจะตีอกชกหัวตัวเองแทบตายไปเลย
เยอะวันวันนี้เยอะ
เยอะเหรอเยอะเหรอไม่เยอะเพราะว่าน้องๆมันเยอะมาเราก็จะต้องเยอะกลับไปคุณลองคิดดูสิมันมัน วาดภาพได้เลยนะ ถ้าแกงส้มมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองนะคุณเอาคนทั้งทั้งฮอลล์ที่ดูเป็นพันเป็นหมื่นคนเนี่ยอยู่ได้เลยทีเดียว ยิ่งกว่ามืออาชีพไปทำอะไรมาเนี่ยพระเจ้าส่งเธอมาทีเดียว
ขอบคุณครับ
พี่โจครับ
ที่ไปทำอะไรมาสงสัยโดนพี่เพชรกับพี่ม้าด่าไปเยอะปรับกลับมาที่นี่ทุกคนดีกันหมดอย่างไม่น่าเชื่อ แกงส้มครับ อันนี้จะต้องพูดว่าเป็นการแสดงที่ครบองค์นะครับ องค์ที่พี่พูดหมายถึงหนึ่งรูปร่างหน้าตาการแสดงการเต้นการร้องร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มแล้ววันนี้ในความรู้สึกของพี่นะครับ ไม่มีจุดไหนพลาดเลย อันที่สองนะครับ ตอนเต้นออกมาแล้วตัวสั่นพี่ก็เอ๊ะเวทีเป็นอะไรอ่ะปรากฏแกงส้มไม่ใช่เวที นึกว่าเอออยู่ๆมี turntable ก็ไม่ใช่ก็เกิดจากแกงส้ม ฉะนั้นถ้าพี่เป็นคนคิดจะทำ ซีดีสำหรับเต้น พี่จะคิดถึงแกงส้ม ถ้าพี่จะทำซีดีถึงนักเต้นนักร้อง พี่ถึงแกงส้ม ถ้าพี่ทำละครเวที พี่จะถึงแกงส้ม ถ้าพี่ทำละครทีวี พี่จะคิดถึงแกงส้ม นี่คือเหตุผลที่ว่า เราหาเดอะสตาร์และคำว่าเดอะสตาร์คืออะไรคำตอบก็คือแกงส้มนั่นเองครับ
ขอบคุณครับ พี่เชว่ายังไงครับ
เออ แกงส้มเป็นเป็นวันนี้บนเวทีเป็นนักร้องชายคนเดียวที่ร้องแล้วก็ไม่ได้มา cheer up คนดูเลยนะฮะไม่ได้มาเย้ยวเย้ยวให้คนดูเชียร์ด้วย แต่ทุกคนดูและสนใจแกงส้มมองอยู่ที่จุดเดียว แล้วที่สำคัญเนี่ยแกงส้มเนี่ยสามารถที่จะเต้นอย่างเมื่อกี้ที่พี่โจบอกพี่เจสังเกตดูร้องนี่คือเปิดมาถึงพี่เลิศเลยให้สิบเลย เสร็จปุ๊บการเต้นไม่จำเป็นต้องเต้นเยอะท่าไม่จำเป็นต้องเยอะแต่คุณเต้นชัด และที่สำคัญคุณมี detail ของการเต้นผมสังเกตทุกเม็ดเลย วันนี้ถ้ามาถึงตอนนี้ผมให้คุณคะแนนนำนะครับ
ขอบคุณครับ แต่อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับผมคะแนนนั้นจริงๆแล้วอยู่ที่มือคุณนะฮะถ้าคุณอยากให้แกงส้มได้ไปต่อนะครับส่งคะแนนคุณไปได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขแปดแล้วส่งมาที่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เก้า เก้า หรือกดดอกจัน สี่ เก้า สาม ศูนย์ ตามด้วยหมายเลขแปดหลังจากนั้นกดโทรออกแกงส้มหมายเลขแปดครับขอบคุณแกงส้มมาก